แล้วก็เชิญจุดธูปเทียนที่หน้ารูปนี้อีกทีนะครับ นึกว่าจะให้ยายลา ขอเชิญบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอเชิญรัตนาศีลพร้อมกันนะครับ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตาสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโกรณเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิมา ติเรกมภิโยจิตสะภารันติงโก รัมปนาลวะตะ กามทันทยาขังขันติสุ ทวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคจวรัง ทาวากิจากามสลีวสุธารุณันตังเมตัมพุเสตวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กีตขันธมติคันธสุ รุนันตังทาวันติโยชนะปะสังคุลิ ละวันตังอิทิ สัทธกมโนชิตวามุนินโทตัน ชะสาภวตุเตชยมังคลานิวานกันธมุตรังอิวะคัมพินีย จินจายตุงขวจนังชนะ ยมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชย คลานิ จังวิหายมติสัจจกวาทเสตุงวา วิโรติตมนังอติมันตะโพ ปัญ ปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิน ปุนเตนะเทระพุทธเกนะตัม พยันโต อินโทปเทสวิธินา วามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ตาหะทิติพุทธเก
เขาบอกว่าอยู่ในชุด
ธัมมังวิโสธิจุติมินทิปตังวิธานังญาณ หะเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวะจโนตินาทิเนสรัง มะตันทีหิตวานาเตสวิวิธานิจุปันทวานิโม สุขังอธิกมายานะสะปัญโย มหาการุณิโก โหหิตายะสัมภปา นินังปุเรตวาปารมีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัญเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลส ยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราจิตปาลังเก เสปทวิโภคะเลอเกสัมภพุทธานังอาคัมปันโต ปโมทติสุนังขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยขังพระม ริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลาภัตตันเตปทาขิเนภวตุสัมภมังคลัง ขันตุสัมภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัมภมังคลัง รังขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภา นัสทธาโสทีภวันตุเต ตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
คำถวายข้าพระพุทธและถวายทานนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีนายกมล นางสมจิต นายสกล นางสาวราตรีอรุณเสถียร นายมานิตเอี่ยมจรัส นางมณีรัตน์เอี่ยมจรัส พันโทยุทธศักดิ์ปทุมรัตน์ โปรดมารับในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกหลาน พร้อมญาติพี่น้อง ได้ร่วมการกระทำ ในครั้งนี้ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
มาแจกเลย เดี๋ยวทุกคนจุดธูปบอกที่นี่แล้วก็ไปตั้งโต๊ะข้าวกันที่ ลูกหลานไหนกันหมดมาเลย ไข่ไม่ขึ้นเลย
นะครับ จุดธูปนะครับ บอกกับญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ทุกคนเลยเนี่ยจุดธูปบอกเนี่ย
นะครับ อันนี้เจอเลยนะครับ
แจกไปเลยแจกเข้าไปเลยแจกไปเลยแจก ให้พี่ พี่หลานทุกคนเลยลูกหลานมาเลยลูกหลาน
ขอเรียนเชิญลูกหลานข้างล่างนะครับที่อยู่ในครัวข้างล่างนะครับขอเรียนเชิญขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นเลยครับ นี่ครับนี่เลยครับ เดินปักธูปที่หน้ารูปได้เลยนะครับแล้วไปนั่งที่เก้าอี้เลยนะครับ ทุกคนเลย ขอเชิญนั่งที่เก้าอี้ก่อนเลยนะครับ
นั่งนี่พ่อแม่ พ่อแม่
นั่งที่เก้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถวาย เดี๋ยวทอดผ้าพร้อมถวายปัจจัยทายทานนะครับ เมื่อปักธูปแล้วก็ขอเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทอดผ้ามานะครับ นั่งพูดได้เลยนะครับหรือยืนด้วยก็ได้นะครับขอเรียนเชิญครับ นั่งที่เก้าอี้เลยนะครับ ยังว่างอีกนะครับขอเชิญนะครับ ลูกหลานพร้อมญาติพี่น้องก็ได้ครับมาด้วยกันเลยนะครับ นั่งบ้างยืนบ้างก็ได้นะครับไม่เป็นไร อีกหลายที่นะครับ อีกที่นะครับอีกที่หนึ่ง
เอาเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
อีกที่นะครับนั่งให้เต็มเลยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวตุ้ยนั่งเลยนะคะเนี่ย
ยืนก็ได้ครับไม่เป็นไร
นั่งแหละตรงนี้แหละนั่งเลย ตุ้ยจะต้องเด่น
ยกขึ้นเลยนะครับยกผ้าขึ้นเลยครับแล้วจบวางบนสายโยงในแนวขวานะครับ
ทำยาวยาว
แนวขวานะครับ แล้วพนมมือนะครับรอท่านพิจารณาผ้าบางสกุลครับ
อนิจจาวตาสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
นั่งอยู่ก่อนนะครับขอเก็บภูษาโยมก่อนนะครับ แล้วยกพานจตุปัจจัยเราจะทำถวายเลยครับยกพานได้เลยนะครับ ยกพานถวายได้เลยครับ พร้อมทั้งตรวจน้ำข้างหน้านี้เลยนะครับ ยกที่ตรวจน้ำมาข้างหน้าเลยนะครับ นั่นแหละครับต่อหน้าเลยครับที่ตรวจน้ำวางข้างหน้าแล้วนั่นนะครับ ตรวจน้ำร่วมกันเลยครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปากาปติ อิจฉิตังภัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีอายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะสัมพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีอายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีรินสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวั โน สุขัง พลังอายัญจะโข ทังขีนาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคารัตตังหิตายะสถานะโส อุปกรรมปฏิโส ยาติธัมโมจะอายังนิทันสิโตเปตาทปูชาจักตาอุราราพลัญจะภิกขุนามนุปทินนางทุมเหหิปุญญังปัสสุตังอานัมปะกันติรัตนัตยานุภาเวนรัตนันตยเตชะสาธุทโร เวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิเวนะสันตุอาเสสะโต ชยสิทธิธนังลาภโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ขอเชิญกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัม โม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขยับมาครับ
ขอเชิญขยับมาข้างหน้านี้นะครับ รับน้ำมนต์นะครับ
ยันโต โพธิย
ขยับมาเลยครับขยับมาได้เลย
มูเลสักยานังนันทิวันตัน เอวังทวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราชิตา ลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเส เกสัมภพุทธานังอาคัมปันโตปโมคติสุนังขันตังสุมังคละสุปปาตังสุโหนทิตังสุขโนสุโมหน จะสุเยขังพรหมจาริสุปทาหินังกายกรรมังวา กัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกตวะนาลพันธันเต ปะทาขิเน
เรียบร้อยแล้วครับ